สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายดวงการงานการเงินความรักนะคะ ของคุณทั้ง สิบสอง ราศีว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นสำหรับท่านที่เกิดในราศีกันนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ลูกแก้วของเทพไทโทนัสเกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีกันในแง่ของการทำงานนะคะ ก็ยังเรื่อยๆ ไม่มีอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ ก็คงยังต้องทำงานในสภาวะเดิมๆ ความรับผิดชอบเดิมๆ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยอึดอัด ไม่ค่อยอมีคนมาจับผิดสักเท่าไหร่นะคะ ในแง่ของการงานนะคะ ผู้ใหญ่เพศหญิงผิวขาว รูปร่างอวบๆนิดนึงจะคอยช่วยเหลือ หรือคอยส่งเสริมทำให้การงานออกมาได้ดี แล้วก็คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้ไปพบปะกับเจ้านายเก่านะคะ เพื่อนเก่านะคะ หรือจะเป็นลูกน้องเก่าๆก็ได้ที่เคยร่วมงานกันมาก่อนนั่นแหละค่ะ ได้มาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งหรืออาจจะเป็นลักษณะของการรวมตัวของเพื่อนฝูงเก่าๆนะคะ เพื่อที่จะทำงานอะไรบางอย่างร่วมกัน ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะนะคะ ส่วนในแง่ของการเงินนะคะ ชาวราศีกันนะคะ ก็ได้เป็นราชาถือถ้วยนะคะ การเงินบางครั้งใช้จ่ายเงินตามอารมณ์มากจนเกินไป มันก็ทำให้การเงินร่อยหรอลงได้บ้างนะคะ แต่สำหรับ ใครที่เขาเรียกว่ามีเงินที่ฟิกอยู่แล้ว มีเงินที่แบบว่าลงทุนไว้เนิ่นนานอยู่แล้วนะคะ การเงินของคุณเนี่ยมันก็ออกดอกออกผลได้ดีเหมือนกันนะคะ ต้อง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 ขยันหน่อย ต้องขยันในเรื่องของการลงทุนเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้นะคะ เหมาะกับในเรื่องของเกณฑ์การลงทุนหรือการต่อยอดการเงินที่ดีออกไปนะคะ ส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายส่วนตัวก็ระวังนิดนึงค่ะ เพราะว่าราชาถือถ้วยมักที่จะใช้เงินแบบไม่ค่อยคิดไม่ค่อยคำนึงใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัวเป็นหลักๆนะคะ ก็พยายามระมัดระวังและประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนตัวเอาไปลงทุนจะถือว่าได้ผลกำไรตอบแทนกลับมาได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในแง่ของความรักนะคะความรักเป็นเช่นไรนะคะ ชาวราศีกันเป็นเรื่องที่ต้องเหน็ดเหนื่อย เหมือนต่อสู้กันไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ใครที่ยังโสดอยู่ก็มีแนวโน้มว่าจะเจอวี่แววของคนรักเก่านะคะ ข่าวข่าวนั้นกลับคืนมาอีกครั้ง หรือบางทีก็อาจจะเป็นได้รับการติดต่อจากคนรักเก่าๆกิ๊กเก่าๆของคุณนั่นเองนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังแต่งงานกันมาเนิ่นนานแล้วมีปัญหาเดิมๆที่มันเคลียร์กันไม่จบสักทีนะคะ ก็ ขึ้นมาอีกละ เกิดขึ้นมาอีกละ มีปัญหาให้ต่อสู้ให้ต้องฝ่าฟันอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็คนรักของคุณเนี่ยนะคะ ก็มักที่จะย้ำแต่เรื่องเดิมๆทำให้มันเป็นปัญหานั่นเองนะคะ ก็ต้องพยายามค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขไปค่ะ เพราะว่า ดูจากสภาวะของไพ่แล้วเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะอึดอัดทีเดียวสำหรับปัญหาในเรื่องของความรักของชาว ราศีกันนะคะแต่อย่างน้อยนะคะก็ให้มีสติในการที่จะพูดจากับคนรักนะคะไม่งั้นแล้วเนี่ยนะคะเรื่องเก่ามันก็จะวนเวียนมาอยู่นั้นไม่มีวันจบอย่าพยายามรุนแรงนะคะอันนี้เตือนไว้ก่อนค่ะ